คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์กับงวดนี้ก็มีแนวทางแล้วเนาะจังที่เห็นนะครับ
จ้ะ
อาจารย์นะครับผมนะครับสำหรับงวดก่อนของอาจารย์นี่ก็ให้วิ่งเนาะงวดก่อนให้ให้วิ่งเก้านะครับผมนะครับงวดก่อนนี่เป็นเลขเป็นเลขมักเนาะอาจารย์นะครับผมเป็นเลขชอบเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับผมของอาจารย์มีเซนส์นี่คือเป็นตัวเลขชอบเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวเลขที่อาจารย์ชอบเนาะนะครับชอบตัวไหนออกตัวนั้นนะครับผมนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับผมและก็เป็นเลขความฝันบ่ครับอาจารย์มีส่วนบ่
บ่จ้ะบ่
บ่ฝัน
บ่แม่นเลขความฝันนำครับเป็นเลขที่มักที่ชอบเท่านั้น
พอเลขออกอาตมาก็มักงวดนี้
อืม
งวดนี้ เอฟ ซี โทรมาขอแต่เย็นมื้อเลขออกแหม
<laughs> โอ้
อาตมาก็เลยต้องฟ้าวลงให้แหม
โอ้เลขออกปุ๊บเพิ่นโทรมาปั๊บเลยบ่ครับ
เพราะว่า แม่นโทรมายามแลงอาตมาก็เลยต้องลงฟ้าวลงไว้ให้
อืม อืม
ก็บอกบอกเลยว่ามักตัวนี้
ถ้า จ้ะถ้าบ่ให้ก็จั่งใดเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ตามอาตมานะ
<laughs> ครับ
ครับผม
จ้ะ
เป็นเป็นจั่งใดครับอาจารย์ผมขอสอบถามอีกนิดหนึ่งนะครับ
เอฟซีก็เข้าใจอยู่ อัน
เรื่องที่ว่าเป็นตัวเลขที่คิดมักคิดชอบนะครับ
แม่น
หลังจากที่
อันพอเลขออกปุ๊บ
หลังจากไอ้สลากกินแบ่งมันออกในวันที่หนึ่งปุ๊บ
จ้ะ
หลังจากนั้นอาจารย์คิดมักแล้วบ่ครับ
แม่นก็ว่าเอ้ามันน่าจะมาตัวนี้ตัวนี้จั่งซี้นะจ้ะ
อืมครับผมสอบถามเรื่องเจดีย์นะครับผมตอนนี้เฮ็ดถึงไหนแล้วครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็น่าจะได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะได้
ประมาณหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่นเพราะว่าเพราะว่าเข้าเข้าช่วงยอดแล้ว
อืม
จ้ะ
ครับ
เข้าช่วงยอดแล้ว
ก็สิเหลือฉาบตกแต่ง
แม่นเหลือเหลือแต่ฉาบไอ้เฮ็ดเฮ็ดถึงยอดเสร็จก็เอาฉัตรขึ้นยอด
อืม
แล้วก็ฉาบแล้วก็ทาสีไล่ลงมา
ครับ
จ้ะ
อืม ก็ตอนนี้ก็มีญาติโยมที่เพิ่นบริจาคมาสมทบทุน
ชัดเป็นช่วง
ก็
ช่วยอยู่เนาะ
มีมีแหน่อยู่จ้ะมีแหน่
มีแหน่อยู่นะครับเนาะก็จั่งใดก็ทางแอดมินก็เป็นสะพานบุญนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาร่วมนะครับทำบุญกับพระอาจารย์นะครับหลวงพี่มิเซนนะครับที่จะก่อสร้างพระมหาเจดีย์ที่จะเอามาบรรจุอัฐิ
เอ๊ะปรับตัวไหนออก
ของ
เจ้าองค์ครับ
เจ้าวาด องค์เก่าเนาะนะครับผมตอนนี้ก็สร้างไปแล้วนะครับเนาะประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะจังครับผมก็นะครับรอนะครับศรัทธากับทุกท่านนะครับที่จะมาร่วม
โอ้บ่ชัดเดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่ง
กับพระอาจารย์นะครับผมหลวงพี่มิเซนนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคนะครับเนาะอาจารย์เนาะนะครับผมนะครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นนะครับเบอร์โทรให้นะครับเนาะครับเบอร์บัญชีของพระอาจารย์นะครับหรือว่าจะโทรมาหาอาจารย์โดยตรงนะครับโทรมาหาอาจารย์โดยตรงนะครับ
ครับผมตัวเลขเลยครับสำหรับตัวเลขของงวดนี้นะครับ อาจารย์ครับผมตัวเลขของอาจารย์งวดนี้นะครับ ผมจังที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะครับเนาะนะครับ ผมอาจารย์ปล่อยมาสามตัวบนนี่ปล่อยมาสี่สามหกนี่เป็นเลขที่มักแม่นบ่ครับอาจารย์ตัวที่ชอบ
แม่นจ้ะแม่น
ครับบ่บ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นการคำนวณบ่แม่นหยังเลยเป็นเลขที่มัก แล้วก็วิ่งคือวิ่งสี่ วิ่งสี่บนล่างเลยไหมครับอาจารย์
อันเลขเลขที่อาตมาเขียนให้นี่เป็นเป็นเพียงแค่ว่าอาตมามักเนาะแล้วบัดนี้
ครับ
บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี สิจับใส่กันจั่งใดอันนี้เพียงแค่ว่าอาตมามักแล้วอาตมาก็เขียนลงไปซื่อแต่งวดนี้อาตมาให้แค่สี่ตัว เลขมีแค่สี่ตัวอัน เอฟ ซี สามารถเอาไปหมุนเอาไปจับแยกกันได้
ครับ
อ่าเนาะ
อืมครับ
เพราะว่าอันนี้อาตมาให้เป็นแค่แนวทาง แนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งลอตเอ่อไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเนาะเพราะว่าไอ้เย็นของมื้อเลขออกแหม เอฟ ซี โทรมาพระอาจารย์ ได้ไปเดี๋ยวโยมจะไปจองลอตเตอรี่ว่าซั่น
อืม
อาตมาก็เลยว่าอ๋อก็ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
<laughs> ก็ซั่น ได้แล้วเดี๋ยวอาตมาเขียนให้อาตมาก็บอกเพิ่นจั่งซี้เนาะ จ้ะก็ได้ตั้งแต่ไอ้เย็นมื้อเลขออกนั่นล่ะ จ้ะ
อืมครับ
ก็คือบ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขฝันนะครับ
ก็ลงให้เพิ่นเลย
เป็นเลขที่หลวงพี่ นึกมัก นะครับนึกชอบแล้วก็มักสิออก ก็เลยได้ตั้งฉายาให้หลวงพี่ว่า หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ เพราะว่าคือเหตุการณ์นี้อย่างนี้มักสิเกิดขึ้นอีหลี
สองสามมื้อที่ผ่านมามั้ง
ครับ
ฝันอาตมาฝันไหม
ฝันมาจากไหนนะครับ
ฝันว่าหลวงพี่เพิ่นไปเห็นหลวงพี่หลวงพี่ที่อยู่ไอ้รู้จักกันนี่แหละ
อืม ครับ
อันไปงานนำกันนี่แหละไปงานนำกันมานี่ จิไปขอของเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ยอมให้แหม
ครับ อืม
มานี่พอตอนเช้ามาเพิ่นมาหาเพิ่นบอกว่า อัน เมื่อเช้ามื้อมื้อเช้านี่เนาะ
ครับ
เพิ่นได้ ฉันของฉันนั่นฉันนี่ก็เลยว่าเอ้า คือคือในความฝันแท้ว่าซั่น อันเมื่อคืนนี่ก็ฝันฝันว่าอัน
อืม
พระอาจารย์นี่ฉันขนมเส้นว่าซั่น
อืม
ฉันขนมเส้น อันบักอย่างหลายนั่นน่ะบัดนี้จะขอขอฉันนำบ่ยอมให้ฉันจังซี้เพิ่นว่าเอ้าคือตรงกันแท้ว่าซั่นมื้อเช้านี่ฉันได้บักอย่างหลายเพิ่นว่า
อืม อ๋อ
คือว่าความฝันกับความจริงน่ะ
ตรงกัน
ตรงกันแล้วก็คือกันเป๊ะคือจั่งคือจั่งเห็นมาก่อนจังซี้นะจ้ะ <laughs> บางบางสองสามมื้อมานี่เองจ้ะ ก็เลยว่าโอ้ฝัน
สิตีสิแปลจังไดเนาะบัดทีนี้เนาะ
<laughs> อันอันนี้อันนี้บ่อันนี้บ่บ่แม่นแท้อันนี้นะเพียงแค่ว่า บอกว่า
คล้ายๆกับว่ามีเส้นว่า
ฝันฝันมัน ฝันมันตรงกับความ
มันตรง
อ๋อ
จริงนั่นน่ะจ้ะ
เป็นความจริง
ครับผม
นั่นแหละจ้ะ
ฝันเป็นจริง
ก็แสดงว่างวดนี้ก็สิมีเปอร์เซ็นต์เข้าอยู่คือเก่า
แม่นครับ
แต่งวดนี้อาตมาให้แค่สี่ตัวแต่
นะครับ
ความรู้สึกของอาตมาว่าสี่นี่มัน อาจจะมาบนหรือล่างจั่งซี้แหมจ้ะ
สี่โตหมายถึงจะได้ครับอาจารย์ครับสี่โตนะครับ
มันจะมี
ซี่จังไดครับ
มี มีสี่มีสามมีหกมีแปดจั่งซี้น่ะ
นี่ครับ
โอ้มีสี่มี
ภายภายในสี่ภายในสี่ตัวนี่น่ะ
อ๋อ โอ้ให้จับจับบนเอาได้นี่
มัน มัน แม่นมันมันบ่สามารถจะมาคู่กันได้จั่งซี้นะจ้ะ
อื
แต่แต่ที่อาตมาเขียนให้ก็คือที่อาตมามักซื่อๆ
ม
ครับผมนี่นี่ขอขออนุญาตแปลออกมาให้
จ้ะ แต่
เอฟ ซี นะครับเด้อที่เห็นว่าหลายๆตัวนี่แต่ของอาจารย์มักอีหลีนี่ก็มีอยู่มีสี่มีสามมีหกมีแปด
ครับ มีแค่นี้
มีแค่นี้แต่เราขออนุญาตแจงออกมาให้
อัน ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้สี่แปดนี่ บ่แน่มันอาจจะออกแปดสี่จั่งซี้นะจ้ะ ออกแปดสี่ล่างจั่งซี้นะคือมันมันมันบ่แน่บ่นอนเนาะอาตมาก็บ่อยากฟันธงบ่อยากหยังจั่งซี้นะจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
ก็คือ
อาตมาให้สี่แปดอาจจะออกแปดสี่ก็ได้
ครับผมเป็นไปได้เนาะ
อ๋อครับ
จ้ะแต่งวดไอ้หกหนึ่งมันมันมาตรงตรงจั่งซี้นะ
ครับผม
แม่นหกหนึ่งมาตรงตรงเลย
ครับเลขที่อาจารย์ให้ก็คือมีสี่มีสามมีหกมีแปด
แม่น
แต่ว่าเอาเอาเอาสี่มาใส่ซื่อๆ
จ้ะ
มันบ่ครับถ้าจะจับก็คือจับสี่แปด
แม่น จับใส่นำกันได้เบิดเลย
สามแปดหกแปดสี่ก็ได้บ่ครับ
แม่น แม่นได้ได้
โอ้ให้จับบางที่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
อันนี้เพียงแค่ว่าความความมักของอาตมาซื่อๆ
เอา เอาเข้ามาของอาจารย์นะครับผม
แม่น
นะครับเดี๋ยวเราจะจับให้อีกที่นึงนะครับเนาะนะครับจะจับเพิ่มอีกที่นึง
ตัวนั้นคือตัวเลขที่เขาจับให้เบิ่งนะครับส่วน
นะครับผมจะจับเพิ่มให้อีก อาจจะเพิ่มจับเพิ่มให้เป็นสามแปด
อาจารย์เพิ่นเขียนไว้ที่
หกแปดนะครับเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
จ้ะ เลขอาตมา
เพราะว่าอันนี้เขาก็จับมาเบิดแล้วนะครับ
ให้บ่หลายดอกให้สี่ตัว
ให้บ่หลายตัวเลขของอาจารย์แค่มีแค่สี่ตัว
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
แค่สี่ตัวนะครับ
มีแค่สี่ตัวเด้อครับเอฟ ซี แต่ว่าที่เห็นตัวเลขหลายๆนี่คือว่าแอดมินมามาแจ้งให้เนาะ
มาแจงให้มาแยกให้
มาแจ้งให้เพราะว่าตัวเลขของอาจารย์นี่ส่วนมากสิมีส่วนมากแล้วเทียบกับสิขึ้นแต่ก็สิลง
ครับ ครับส่วนมากจะเป็นเป็นขึ้นหลายกว่าเนาะ
ครับ
แม่น
ครับแม่นบ่ครับ
บางเทื่อก็ขึ้นบางเทื่อก็ลง
บางเทียบก็ลงเออ
เทียบก็ขึ้นเทียบก็ลงบ่ครับ
สมมุติว่าให้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดจังซั่นเนาะประมาณจังซี่เนาะอาจารย์เนาะครับก็ทางแอดมินก็เลยได้ขออนุญาตแจ้งให้ในในจุดนี้แต่ตัวเลขของอาจารย์จริงๆที่เพิ่นมักที่สุดก็มีมีสี่มีสามมีหกมีแปด
อืม
นะครับแต่วิ่งเด่นๆมาเลยก็คือสี่
จ้ะแม่น ถ้าถ้าสิให้ติดก็ติดสี่
ถ้าจะให้เล่นติดก็ติดสี่ไปเลยเนาะครับให้มีสี่ติด
ติดสี่
แม่น
ถ้าชอบนะครับสายรูดสายวิ่งเด้อนะครับผมนะครับ
อ่ะเขียนให้นะ เขียนสามหก
ส่วนมากคน
เฮ้ยสามหกเขียนยัง
เลขวิ่งก็บ่น่าบ่พลาด
สามหกเขียนแล้ว สามแปดสามแปด
แปดเนาะ
เออสามแปด
สำหรับหมวดว่างหนึ่งนี่ก็วิ่งเก้าเขาเต็มๆเนาะนะครับผมสำหรับวิ่งเก้า
สามแปด สามแปดหกแปด
หกแปดนะครับ
นะครับ
แปลงออกมาแล้วได้ตัวใดแน่
หกแปด
สาธิตให้กับเอฟซีทั้งช่องได้เบิ่งนำนะครับ
นะครับผม นะครับเอานะครับผมอันนี้ก็คือส่วนที่นะครับ
ตามนี้เนาะ
อืมอาตมา
ทางทีมงานเราเอานะครับ
เพิ่มเติมอีกคน
อาตมามักมักที่มักสุดๆ
ตัวที่สามแปด
มีสาม
มัก
ก็ตัวนี้
แปดนะบอก
ที่สุด
แม่นแม่น
เอานะครับผมตัวใดครับ
สี่แปด
มักสุดๆก็คือสี่แปดนะครับเป็น
อาจจะออกแปดสี่ก็ได้
เป็นความชอบของพระอาจารย์เองนะครับเนาะ
สามแปดนะผม มีสามแปดหกแปดบ่
เพิ่ม
นะครับเป็นความชอบของพระอาจารย์นะครับสี่แปดนะครับที่อาจารย์ระวงให้เมื่อกี้นะครับเด้อ
สามแปด อันนี้อันนี้ จับให้นะครับเนาะ
นะครับผมที่อาจารย์ระวงให้สี่แปดนะครับผม
อาจารย์ว่องเห็นไหมครับเชิญอาจารย์
สี่แปดนะครับ
โทษครับโทษประกาศเลย
ครับผม
อ่ะนะครับ ตัวที่อาจารย์มักที่สุดเด้อครับผมนะครับอ่ะว่าอาจารย์ที่ว่องไห้ตัวใดครับผมตัวที่อาจารย์มัก
น้อยพอครับอาจารย์
มักเลยก็ตัวนี้ล่ะจ้ะ
อืม
อืม
สี่แปด
มือสั่น
มือสั่น
ตัดหญ้ามาว่าหั้น
ตัดหญ้า
<laughs> เมื่อยไหมครับอาจารย์เนาะ
<laughs> ก็เมื่อย
เดียดอาจารย์ก็ไปตัดหญ้าตากแดดเนาะ
แดดมันร้อนเนาะ
เอาตัวใหญ่ๆหรอกครับอาจารย์ตัวน้อยโพดนี่ครับตัวใหญ่ๆหรอกครับ
ตัวอาจารย์เพิ่น
แห้งๆ
วนไหนเลย
ครับครับ
สี่แปด
นี่
สามหกแปดเพราะว่าอาจารย์ละมักมีสี่มีสามมีหกมีแปดนี่กันแอดมินขออนุญาตจับ
นี่ นี่เอา
อาจารย์วงให้นั่นไงครับ
ให้เด้อ
นะครับผมโอเคนะครับ
โตมากที่สุดคือสี่แปด
ครับตัวมากที่สุดคือ
สี่แปด
ตัวที่อาจารย์เรามักนะครับเนาะสี่แปดแปดสี่นะครับ
สี่แปด แคปเลยครับ แคปได้เลยครับตัวนี้แคปได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปได้เลยเด้อนะครับผมนะครับอ่ะเก็บไปเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ฝากไปถึง เอฟ ซี นะครับสายบุญสุขุสุขคนนำเนี่ยนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาสไลด์ที่ใดมาซอยนำใจหรือซอยสางวัดวาอารามเนาะนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมอาจารย์มีหยังสิฝากให้ถึง เอฟ ซี บ่ครับผมในการเสี่ยงโชคงวดนี้นะครับ
ก็ ก็ขอขอบอกขอบใจเนาะอันทางช่อง YouTube ทุกช่องเนาะที่เป็นสะพานบุญให้กับอาตมาเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกคนอ่าที่ร่วมทำบุญกับอาตมาถึงมันสิเป็นปัจจัยบ่หลายก็ถือว่าเป็นบุญกับสุสุคนเนาะอ่าอาตมาก็บ่อยากสิไปเจาะจงดอกก็แล้วแต่น้ำใจของ
ครับ
เอฟ ซี อาตมาก็บอก เอฟ ซี สุคนอยู่ว่าบ่จำเป็นต้องทำบุญกับอาตมาก็ได้
ครับ
วัดใกล้บ้าน
อืม
อ่าพ่อกับแม่อ่าถือเลขกับอาตมาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดกับอาตมา
ครับ
เฮ็ดกับวัดใกล้บ้านเจ้าของก็ได้คือกันได้บุญเบิดเลยจ้ะ
ครับ
อ่าแต่ก็ส่วนไหนที่ญาติโยมมีความประสงค์สิเฮ็ดกับอาตมาอาตมาก็ขออนุโมทนากับส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนนั้นเนาะก็ขอให้อ่าเจริญในหน้าที่การงานนึกคิดปรารถนาสิ่งใดอ่าที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมเนาะก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจริญในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคนจ้ะก็ขออนุโมทนาบุญจากสาธุ
ส
สา
สาธุ
าธุสาธุสาธุสาธุครับผม
ธุสาธุสาธุ ครับ
กับ
อ่ะนี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับนะครับ กระดาษสีเหลืองครับ แผ่นเล็กๆสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ผมก็คือของแท้ของจริงแน่นอนนะครับนะครับ เดี๋ยวแอดก็มาจับนะครับ แยกให้นะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าครับตัวเลขของเรามีแค่สี่ตัวนะครับ มีแค่สี่สามหกแปดนะครับ มีแค่สี่สามหกแปดแอดก็มาขออนุญาตจับแยกให้นะครับของนะครับ หรือว่าท่านใดมองเห็นเป็นตัวใดจับตัวใดคู่กับตัวใดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจับเอาเองก็ได้นะครับเนาะนะครับสำหรับแอดก็จับได้นะครับซ้ำนี้แยกให้ได้ซ้ำนี้นะครับเนาะอาจจะตัวเลขอาจจะหลายตัวนิดนึงนะครับนะครับนะครับนี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับส่วนครับส่วนพระอาจารย์นะครับเนาะเพิ่นชอบนะครับเนาะชอบชอบที่สุดก็คือ สี่แปดแปดสี่ นะครับ สี่แปดแปดสี่ นะครับเด้อนะครับพี่น้องเอานะครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปพิจารณาครับค่อยจะเอาไปลงทุนนะครับ ผมกับของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ ผมนะครับ ที่หลวงพี่เราคิดมักคิดชอบนะครับนะครับผมสุดท้ายนะครับเนาะก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผมนะครับ ถูกหวยระเบิดกันสุขคนนะครับนะครับ ผม